สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางนะครับ ฟันธงนะครับหลักสิบบนนะครับ เทียบชน4สูตรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรฟันธงเลยนะว่า10บนนะครับ ผมเน้นตัวไหนนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง4สูตรเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1มีตัวเลข2ตัวนะครับ บางสูตรนี้ผมก็อาจจะเคยลงไปบ้างแล้วนะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกกัน3ครั้ง บวก10ล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก2คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก7สูตรที่3ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้ง บวกหลักพัน4ครั้งนะครับ บวกหน่วยล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าบวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3สูตรสุดท้ายนะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยบน2ครั้ง บวก10บน บวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้า ครั้งที่2นะครับ บวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งบวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5มาดูสถิติที่ผมทำย้อนหลังไว้นะครับ งวดแรกนะครับ ทั้ง4สูตรเลยนะครับ มันชนที่เลข0เลข0เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ แล้วก็ออก805นะครับ0มา10บนถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาทั้ง4สูตรชนที่เลข9นี่นะครับ8 9 2 9 9 2 9 4เลข9เป็นเลขเด่นออก0 9 3 9มา10บนถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง4สูตรก็ชนที่เลข9ตัวเดิมนะครับ ผลรางวัลออก196 9ก็มา10บนนะครับ ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับ ทั้ง4สูตรชนที่เลข1นะครับ0 1 1 8 1 4 1 6เลข1เยอะที่สุดนะครับ ผลรางวัลออก519นะครับ เลข1ก็มา10บนนะครับ ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมาทั้ง4สูตรก็ชนที่เลข1ตัวเดิมอีกนะครับ ผลรางวัลออก411 1ก็มา10บนนะครับ แล้วก็งวดถัดมาทั้ง4สูตรก็ชนตัวเดิมอีกนะครับ คือเลข1ผลรางวัลออก417เลข1มา10บนนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง4สูตรชนที่เลข5นะครับ ได้เลขตัวเดียว ผลรางวัลออก652 5ก็มา10บนนะครับ6 5 5 8 5 2 5 5 0นะครับเลข5เยอะนะครับ งวดถัดมานะครับชนที่เลข7นะครับทั้ง4สูตรได้เลข7เหมือนกัน ออก873นะครับเลข7ก็มา10บนนะครับ ก็ถูกอีกนะครับแล้วก็งวดถัดมาทั้ง4สูตรชนที่เลข0นะครับ ออก907 0มา10บนนะครับ งวดถัดมาทั้ง4สูตรก็ชนตัวเดิมอีกนะครับคือชนที่เลข0ตัวเดิม ออก906 0มา10บนนะครับเลข0ก็มาบ่อยเนาะ งวดถัดมานะครับ ทั้ง4สูตรชนที่เลข1นะครับผลรางวัลออก019นะครับ เลข1ก็มาที่10บนนะครับ งวดล่าสุดเลยนะครับทั้ง4สูตรชนที่เลข0นะครับ9007 7005นะครับเลข0เยอะที่สุด ออก903เลข0ก็มา10บนนะครับ มาดูแนวทางงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ ทั้ง4สูตรนี้ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรที่1 6 7สูตรที่2 9 6สูตรที่3 3 6สูตรที่4 6 1นะครับ บางสูตรนี้ผมก็ลงให้ไปบ้างแล้วนะครับมาดูสูตรที่1ที่คำนวณได้6 7นะครับ สูตรที่1นะครับวิธีคำนวณตามนี้เลยนะครับ บวกกันแล้วได้26ได้เลข6ตัวแรก6บวก1ก็ได้7 6 7สูตรที่2ที่คำนวณได้96นะครับ96ตัวเลขทั้งหมดนะครับ คำนวณได้79ได้เลข9ตัวแรก9บวก7ได้16นะครับ ได้9กับ6ส่วนสูตรที่3นะครับได้3กับ6 3กับ6นะครับวิธีการคำนวณนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตัวเลขคำนวณได้43ได้เลข3ตัวแรก3บวก3ได้6นะครับ3บวก3ได้6ส่วนสูตรสุดท้ายสูตรที่4ได้6กับ1 6กับ1นะครับ วิธีการคำนวณก็ดูตามเส้นที่ผมขีดไว้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดรวมแล้วได้56ได้6นะครับตัวแรก6บวก5ได้11 6กับ1ตัวเลขเหมือนกันนะครับมีเลข6นี่นะครับที่ชน งวดนี้ผมชอบเลข6ในหลัก10บนนะครับ เลข6เป็นเลขเด่นนะครับ รอดูในวันที่1นะครับจะมีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ฟันธงเลยนะครับ <laughs> ฟันธง10บนนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบเลข6ก็ย้อนไปดูคลิปเก่า ที่ผมลงหลัก10บนให้ไปก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายสูตรนะครับถ้าไม่ชอบเลข6นะครับ เพราะว่าหลัก10บนต้องบอกเลยว่ามีหลายสูตรนะครับลงให้ไปก่อนหน้านี้ก็อีกหลายสูตรเนาะ ตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ตอบได้ยากนะครับว่าสูตรไหนจะมานะครับ อยู่ที่ตัวของท่านผู้ชมเองนะครับเลือกเอานะครับ ผมชอบเลขนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวจะไป ฟันธงหลักร้อยก่อนเนาะไปฟันธงหลักร้อยเดี๋ยวค่อยไปทีละหลักจนครบนะครับ ใครชอบสูตรไหนจะเลือกนำไปเป็นแนวทางสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะถ้าไม่เลือกทั้งหมดนะครับ เพราะแต่ละสูตรก็เข้าดีเหมือนกันนะครับเข้ามาตั้งแต่805ก็เกิน10งวดทั้งนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับสูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับ หลักสิบบนนะครับ ฟันธงนี่ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับเดี๋ยว ทำหลักร้อยเสร็จก็จะลงหลักร้อยให้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ